แต่เราจัดสรรเวลาได้ไง พี่นันทำไหมพี่เปียทำไหมพี่การทำไหมทำเหมือนกันแต่เราจัดสรรเวลาให้ลง พี่เป้ทำไหมเราจัดสรรเวลาในการไลฟ์สดแล้วคนอื่นทำไมทำได้จริงป่ะ จะออกจากวงการ <laughs> น้องอ้นหยุดคิดเลยนะน้องอ้นขาพี่เปียบอกนะตัวเองอ่ะไม่ใช่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าที่จริงนะตัวเราเองเนี่ยเรารู้จักแพลตฟอร์มของ TikTok นะแต่ตัวเองก่อนจะเปิดใจได้ในการที่แบบว่าจะไลฟ์นะคะแล้วเอาตัวเองมาไลฟ์แล้วเริ่มติดตลาดแล้วนะต้องบอกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะน้องอ้นอ่ะเอาตัวเองขึ้นมาไลฟ์แล้วเฉิดฉายบนโลกออนไลน์คนกำลังจะติดใจคนกำลังจะรู้จักแต่น้องอ้นหยุดนะ น้องอ้นพี่จะบอกว่าเราทำต่อไปค่ะสมมุติว่าเราไม่มีเวลาไลฟ์ใช่ไหมน้องอ้นวันนั้นพี่ได้ยินอยู่ในไลฟ์ของน้องอ้นน้องอ้นบอกว่าน้องอ้นจะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม3วันใช่ไหม เราไลฟ์แค่3วันก็ได้น้องอ้นต้องทำต่อถ้าหากว่าเราไม่ทำต่อนะอนาคตข้างหน้าถือว่าเราทิ้งเงินในอนาคตข้างหน้าค่ะน้องอ้นขานะ เชื่อไหมเชื่อไหมนะคะเชื่อไหมนะคะแล้วน้องอ้นอยากจะมีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหนนะ เราต้องชัดเจนค่ะถ้าเราไม่ชัดเจนเราจะออกเลยทันทีนะ พี่เปียเคยคิดเวลาขึ้นมาสู่บนโลกออนไลน์แบบเนี้ย ขึ้นมาสู่บนโลกออนไลน์เสร็จปุ๊บอะทุกคนเวลาเราไลฟ์ใช่ไหมมีคนดูแค่คนสองคนมันทำให้เราใจหดหู่ใช่ไหมทุกคนแต่ตอนนั้นยังไม่เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของ12วงล้อนะทุกคนแต่ถ้าใครรู้จัก12วงล้อนะเปียต้องบอกแบบนี้เลยต่อให้ไม่มีคนสักคนหนึ่งหรือว่าต่อให้มีคนแค่คนเดียวเราก็จะไลฟ์เหมือนเดิมค่ะทุกคนเพราะอะไรเราจะออกมาแบ่งปันตั้งใจในการแบ่งปันให้กับผู้คนนั่นเองโอเคไหมคือเป้าหมายเราชัดเจนนั่นเองต่อให้มีมรสุมอะไรมาก็ตามนะเราก้าวข้ามผ่านมันไปได้